สวัสดีครับ ผมอ๊อกีรติเทพทานครับ
วิน
น้องวินสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ไม่เอาสิสวัสดีครับยังไง
สวัสดีครับ
โอเค สวัสดีครับ เอาละฮะ วันนี้อากาศมันร้อนๆเนี่ยนะ ก็เลยแบบว่า นี่เครื่องดื่มอะไรล่ะคุณ มีน้ำส้มมานะ นี่ไง น้ำส้มอันนี้เลย น้ำส้มภาษาอังกฤษว่าอะไร
Orange juice.
อีกทีเดี๋ยวตอบให้ชิ
Orange juice.
โอเค orange juice นะครับ นี่คือน้ำส้มนะครับ จากคุณน้อย นี่ ฮะ <laughs> พ่อเทนะตรึดโอเค อันนี้ของวิน ของคุณพ่อกินเย็นๆ ขออนุญาตนะครับ นี่
เอ้ย
โอ้โหจบแค่นั้นดิ มา อยากให้เห็นนะ
อยากให้เห็น
ผมไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า อ๋อคุณก็อยากให้เห็นเหมือนกันเหรอ คุณก็อยากให้เห็นเหมือนกันเหรอเขาจะมีเนื้อส้มอยู่ข้างในอะครับเป็นเนื้อส้มแบบเม็ดเล็กๆๆอยู่ในเนี้ย แล้วก็ สดชื่นอ่ะ เห็นนะ โอ้ยแจ๋วเลย
ไหนขอดูได้ไหม
นี่ไง อีกครั้งหนึ่งน้ำส้มภาษาอังกฤษ น้ำส้มคั้นภาษาอังกฤษว่า
Orange juice.
ถูกต้องถูกต้อง วันนี้นะครับของคุณเลิศนะครับ นี่เขามีน้ำส้มมาเขาส่งน้ำส้มมา แล้วก็ส่งน้ำมะพร้าวมา แล้วก็มีน้ำมะพร้าวแบบเป็นสีชมพูอย่างนี้ด้วย
Orange juice.
น้ำมะพร้าวดูดิ เขาบอกว่าเวลาสั่งของเขาเนี่ย ถ้าไม่กินแช่ในช่องฟรีซนั่นแหละให้มันเย็นเข้าไปเลยนะ แล้วพอเวลาจะกินก็เปิดเอามาทิ้งไว้อย่างเงี้ย นี่ผมทิ้งไว้6 ปีนะครับเอาพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นทิ้งไว้แป๊บหนึ่งเพื่อให้มันเริ่มละลายคลายตัวลงมาแบบนี้ อันนี้เป็นน้ำมะพร้าว เฮ้ย โอ้หอมเลยอ่ะหอมเป็นมะพร้าวเลยอ่ะ ใช่เนี่ยคือน้ำมะพร้าวแล้วหอมแบบเหมือนเรากินน้ำมะพร้าวสดๆเลยอ่ะแต่อยู่ในขวดแบบเนี้ยหรือว่าลูกมะพร้าวเปลี่ยนไปไม่รู้ โอ้นี่เจ๋งอันนี้เจ๋งเจ๋งแนะนำเลยครับเบอร์ติดต่อนะครับ ก็เขียนตัวแค่นี้ โทรเลย 094 914 7978 อีกทีเดี๋ยวผมเขียนไว้ใน Facebook นะครับ แล้วก็ LINE นะครับ NOY-LERT 656 ส้มคุณเลิศน้ำของคุณเลิศนะครับ สั่งได้เลยครับ โอเค ขอบคุณคุณเลิศครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณก่อน ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
น้ำส้มภาษาอังกฤษว่าอะไรน้ำส้มคั้นภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ เร็วตอบเร็วตอบเร็ว
ถูก
ฮะ
ถูก
โอเค ตุ๊กตุ๊กสวัสดีครับผม ตุ๊กตุ๊ก
<laughs>